สวัสดีครับ ผมช่างต้อมนะครับ อู่ TK Auto ซอยรามอินทราหนึ่งร้อยเก้า รับซ่อมเชฟโรเลตทุกรุ่นและรถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้มีเคส แคปติว่า C หนึ่งสี่ศูนย์ เครื่องดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบสาม เข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองครับ เช็คระยะเปลี่ยนของเหลวเช็คก่อนเดินทางไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะไล่ระบบไอเสียนะครับ ไฟระบบ DPF นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้เอาให้ดูว่าตัวไหน เห็นไหมครับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวที่เหมือนควันไอเสียเนี่ย ถ้าเราไม่ คือ กรณี ไฟเขม่าโชว์เนี่ย ระบบ DPF เนี่ยก็คือรถที่ไม่ค่อยได้ วิ่ง อัดความเร็ว สักเท่าไหร่นะครับ ขับในเมืองไม่ค่อยได้วิ่ง ต่างจังหวัดไม่ค่อยได้เหยียบแรงๆเท่าไหร่เขม่ามันก็จะสะสมใน DPF ถ้ารถคันที่ เร่งแรงๆหน่อย ขับเร็วๆหน่อยนะครับ ก็เขม่ามันก็จะสะสมน้อย เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องมือ Autel ตัวนี้นะครับ เข้าดูว่า DPF นะครับ เข้าไปไล่เขม่านะครับ ตัวนี้เราจะ เข้าระบบ DPF ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องปิดแอร์ก่อนนะครับ ปิดแอร์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เข้าไป DPF Service นะครับ Regeneration นะครับ เข้าไปเลย เงื่อนไขของมันความร้อนต้องได้นะครับ แอร์ต้องปิด ถ้าความร้อนไม่ถึงมันก็จะไม่สั่งเหมือนกัน นี่ครับ มันก็จะบอกว่าให้ temperature in the exhaust system นะครับ มันก็จะบอกให้เราแบบเข้าเกียร์ P ดึงเบรกมือหรือเกียร์ N อะไรประมาณนี้นะครับ continue ไปเลย ตอนนี้รอบ ยังอยู่แค่นี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ continue ไปเลย start เลยนะครับ start ไปเลย พอ start ปุ๊บ รอบมันก็จะค้างสูงนะครับ รอบมันก็จะค้างสูงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่าไอเสียนะครับ ค่าเขม่าที่สะสมนะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จริงๆแล้วต้อง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง ประมาณนี้ครับ ถ้า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คือ มันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องใช้เวลา ใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวสักพักใหญ่ๆ บางคันก็เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เครื่องมันก็จะรันอยู่แบบนี้นะครับ เราต้องดึงเบรกมือใส่เกียร์ พี ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ exhaust gas ตัวเนี้ย บางคันขึ้นถึงเกือบ ห้าร้อย นะครับ สี่ร้อย กว่า สี่ร้อยห้าสิบ โอเคครับ ค่า DPF ตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ รอบก็ปกติแล้วครับ ประมาณนี้ ก็ทำตามที่เครื่องมันบอกนะครับ มันบอกให้ off อ่า turn off ให้เครื่องมาสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ รอเครื่องมาสแกนก่อนนะครับโอเค มันบอกให้เปิด on นะครับ on แล้ว on เสร็จเรียบร้อยนะครับ continue โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สนใจสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ